ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้มาฟังความฝันของนวันเนาะครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีผีผู้เฒ่ามาบอก เลขตัวเดียวหางเดียวครับผมแต่ว่าเป็นเลขสองตัวหางเดียวพอเที่ยงก็มักบอกผิดเนาะครับผมเนาะเป็นเลขสองตัวหางเดียวแขนแขนเข่งๆเลยครับผม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่ให้น้องไปฟังจากปากนวันพร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะยืนทาเราอยู่พุ่นครับผมมีความฝันอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเพอเลขหางเดียว มันน่าลงทุนอยู่เด้ครับผมท่านผู้ชม เลขตัวเดียวหางเดียว ไปครับท่านผู้ชมว่าอะไรจะหางไปฟังชัดๆจากปากนะวัน ว่าผีผู้เฒ่ามียิ่งมาบอกเลขหางเดียวสองตัวหางเดียวนั่นเป็นเลขตัวใดชุดใดไปฟังชัดๆจากปากนะวันเลยครับผม สวัสดีครับนะวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับตะวันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะณวันสวัสดีค่ะ
มันมีความฝันอยากมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะบอยแอมเนาะ
ครับผม
เป็นความฝัน เป็นจังไดก็ความฝันนี่เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นผู้หนุ่มก็มาหานี่
ผู้เฒ่ามาหาอย่ามาเขียนเลขใส่มือให้เลย
ผู้เฒ่า
แม่นจ้ะ
อืมเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามาเขียนเลขใส่ให้
จ้ะ
ผู้เฒ่าที่เฮารู้จักนี่บ่ครับ
บ่อ่ะ
เฮาบ่รู้จัก
บ่รู้จักจ้ะบ่จ้ะ
เอาเว้าเลยนะวันเว้าเลย เป็นจังไดผู้เฒ่าในลักษณะจังไดเพิ่นมาเขียนเลขอีหยังเอาเว้าเบิ่ง
ผู้เฒ่ามีหญิงผมสั้นจ้ะ
ยิ่งผมสั้น
แม่นจ้ะ เขาก็เขียนเลขใส่ในมือให้ เขาก็เลยเอิ้นว่าอีหลามานี่เบิ่ง แม่ใหญ่จะเขียนเลขใส่มือให้เขาเพิ่นก็เลยเขียนเลขใส่ในมือให้เพิ่นก็เขียนใส่ให้50จ้ะ
เขียนเลขใส่ฝ่ามือ50
แม่นจ้ะ
เป็นผู้เฒ่ามียิ่ง
จ้ะ
ผมยาวหรือผมสั้น
ผมสั้นจ้ะ
ผมสั้น เคยฝันเห็นเพิ่นบ่นะวัน
บ่จ้ะบ่เคยฝัน
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นแม่นบ่
แม่นจ้ะบ่เคยจักเทื่อ
บ่แม่นพี่น้องเฮาตัว
บ่จ้ะ
นี่เป็นหยังเป็นเจ้าที่เจ้าทางจังซี่บ่หรือเป็นจังได
ไม่ หม้องนี้ก็บ่รู้คือกันอยู่ๆก็มาฝัน นอนฝันไปเรื่อยเพิ่นก็เลยมาบอกเลขเลยอ่ะ มาเห็นเพิ่น
เพิ่นเขียนใส่กลางฝ่ามือเลย
จ้ะ
เป็นตัวสีหยังนะวัน
เป็นสีแดงจ้ะ
สีแดง
แม่นจ้ะ
เขียนใส่สองตัว
แม่น
50เลขสองตัวชุดเดียวหางเดียว เพิ่นบ่เขียนสามตัวให้บ่
เพิ่นก็บ่ได้เขียนใส่อะเพิ่นใส่ให้แต่50
เขียนใส่ให้แต่50ตัวเดียวเลย
แม่นจ้ะ
เพิ่นเว้าจังใดแหน่กับนาวันถึงว่าได้มาเขียนเลขให้
ว่าอีหลานี่เด้อแม่ใหญ่เขียนเลขใส่ตัวนี้อีหลาต้องซื้อตามแม่ใหญ่บอกเด้อแม่ใหญ่ให้เลข50เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อตามเพิ่น
เพิ่นว่าให้ซื้อตัวนี้ละ 50นี่
แม่น แม่นจ้ะ ก็เลยตื่น เพิ่นเว้าส่ำนี้เพิ่นก็เลย
อ๋อ ฝันได้จักมื้อแล้วนะวันนี้
ฝันมื้อวานเนี่ย
ฝันมื้อวานนี่
แม่น
ฝันมื้อวันที่18ครับผมมื้อวานเนาะ
จ้ะ
วันที่18เป็นผู้เฒ่า มาเขียนเลขใส่มือให้นะวันตัวแดงจึ้งคืงแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียว เลขสองตัวหางเดียวเว้าผิดเนาะครับผมเนาะ เลขสองตัวหางเดียว50กลับนำอยู่บ่เพิ่นบอกให้กลับนำอยู่บ่นะวันไปซื้อนั่น
บ่เพิ่นก็บ่ได้กลับเพิ่นบ่ได้บอกให้กลับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าซื้อตัวกลับมานำในเด้อก็บ่ว่า
บ่อะ
ห่วยแต่ว่าสิแม่นบ่เนาะ <laughs> พี่น้อง
แล้วแต่
จะเอาแต่ตัวตรงเลยบ่
แล้วแต่โต
50ตัวเดียวแขนๆเลย
เออ 505มาสิบ่หงายหลังปึ้งเลยบ่
แล้วแต่ผู้จะกลับแล้วแต่ผู้ซื้อ
ส่วนตัวนะวันนี่ซื้อบ่ ซื้อหวยบ่ทุกงวด
ก็ซื้ออยู่อะ
ซื้ออยู่ แต่เฮาก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะเฮาซื้อนิดหน่อย
แม่น ซื้อน้อยๆเอา
คันเป็นตัวนะวันนี่ก็ซื้อ50ก็ต้องกลับ05นำแม่นบ่
แม่น
อ๋อแม่นๆๆครับผมท่านผู้ชม ไปแล้วเฮาต้องกลับมานำเด้อครับผม5005ตัวเดียวหางเดียวแขนๆคัน3ตัวสิเอาตัวใดใส่
เอาตัวไหนใส่คะถ้าสามตัว
สามตัวก็503นี่แหละจะใส่สาม
อ๋อ
เป็นหยังว่า503ในเพิ่นบอก50
50ก็ใส่สามตัวก็ใส่สามมักสามนี่จ้ะ
อ๋อในวันมัก 3 ถ้ามัก3มันต้องเป็น350จังซี่สิคือเพราะเพิ่นบอกมา50เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็ ซื้อกลับซื้อลงนี่แหละ
มันสิบ่แม่น950จังซี่บ่ผู้เฒ่า <laughs> ว่าเที่ยงก็เว้าไปเนาะ เว้ามันหลายตัวบ่ FC ว่าสิหายอีกแล้วล่ะ <laughs> ถือง่ายคักเพราะว่าพวก FC เคยเว้าอยู่เขาเพิ่นให้มา2ตัวยังอยากได้3ตัวเคยได้เห็นคอมเมนต์อยู่เนาะแต่ว่านี่เป็นความ เว้าสู่ฟังซื่อๆครับผมท่านผู้ชมส่วนตัวเพิ่นบอกนั่นคือ50ตัวเดียวแต่บ่เที่ยงว่าให้กลับไปกลับขึ้นบนลงล่างกลับ ไปแล้วก็กลับมานำจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็คือ5005แต่ว่าคันมัก3ตัวบ่เที่ยงว่าผู้ เฒ่ามาบอกนี่อาจจะเป็น9ก็ได้เด้เนาะนะวันเนาะ950จังซี่เนาะ
จ้ะ
<laughs> มักนำอยู่บ่
ก็มักอยู่จ้ะ
หรือมักแต่350นั่นบ่
เอาเก่าใส่น้ำเหรอคะหรือจังได
บ่เว้าซื่อๆบ่เอาดอกเดี๋ยวพี่น้องสิว่าให้เนาะเออเดี๋ยวพี่น้องสิว่าให้โอ้ยบ่เที่ยงนี่จะอยากได้หลายตัวเนาะบ่สิว่าเนาะแต่ว่าคันออกมา950อย่าลืมคำพ่อเที่ยงเว้าเด้ล่ะ
เอาแต่ตัวที่เพิ่นบอกนี่ล่ะ
<laughs>
อือฮึ
เอาเพิ่นมาเว้าเท่านั้นบ่นะวัน
แม่นจ้ะเขาเพิ่นมาบอกเท่านี้
บอกว่าอย่าลืมเด้อไปซื้อเด้อเพิ่นว่าบ่
จ้ะ
50
เพิ่นก็บอกเท่านี้แหละเราก็เลยตื่นก่อน
อ๋อเนาะเอาก็สิเลขตัวเดียวนี่แหละครับผม5005ถ้าไผมัก3ตัวก็นะวันว่า350พอเที่ยงว่าผู้เฒ่าเป็น9จังซี่ก็ได้ครับผมเนาะ เอาสิถามหยังอีกบ่ FC โอ้แอดมินเฮา
บ่ค่ะ
บ่ค่ะ เอา50นี่ล่ะค่ะ
50 นี่ละ
50ตัวเดียวนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
สองตัวแขนๆ
เป็นแขนนี่ละ เลข2ตัวหางเดียวแขนเอายกให้ FC เป็นเบิ่งแน่น่ะวัน
อาค่ะ
นี่ครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งโอ้บ่แคปคือสิจำได้อยู่เลขตัวเดียวหนึงเนาะ แต่ว่าบ่แคปลืมเด้ครับผมท่านผู้ชมเราต้องแคปหน้าจอไว้เบิ่ง50เป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่งมาบอกนะวัน แต่พอเที่ยงว่าผู้เฒ่านี่น้ำเก่าถ้าไผมัก3ตัวเอา950ใส่ แล้วว่านะวันเพิ่นว่าเพิ่นมัก3เป็น350แต่บ่มักก็เอาตามที่คำนะวันเพิ่นฝันนั่นล่ะครับผมก็คือ5005เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับเด้อไผมากก็ค่อยจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งหรือว่าแนวทางของงวดวันที่2พฤษภาคม2568ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานซื้อ50ถือ50ตรงๆเลยบ่ต้องไปถือตัวอื่นเนาะครับผมเนาะบ่ต้องว่าไปโตกลับให้ถือตัวตรงๆนี่ล่ะ50มีเงินมีคำสู่ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะว่าหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอย่าฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของค้าของขายเนาะครับผมเนาะสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา